น่าสงสารจังฮะ ชีวิตคุณหมอ
น่าจะทำงานหนัก
ไม่มีเวลาพักผ่อน
ใช่เราควรปล่อยให้เขานอนแบบสงบสงบนะ นอนนะ นอนนอน
หมอ
ไอ้เหี้ยมึงเอาอีกแล้วนะเนี่ย
ทำอะไรหมอเอานอนนอนอยู่ใช่ป่ะนอนอยู่เออโอเคนอนนอนให้สบายหมอนอนให้สบาย
นอนครับ ครับ ครับ
นอนให้สบายเนาะ
ครับครับ ครับ
หลับหลับพักผ่อนพักผ่อน
ครับ
แกล้งหลับก่อนเร็ว
ไม่แกล้ง ตาสดใส
แล้วตอนนี้ซูมอยู่นะ
ชูอะไร
เออโชว์รูจมูกเว้ย
พี่กัน แขนสูงนักนะ โอ้ย สนุกไหมอะ คุณกัน
ใช่ได้ ดีกว่าว่าง นี่รอจนเป็นบ้าแล้วเนี่ย
มากี่โมงฮะ
หกครึ่งเอ้ยเจ็ดเอ้ยเจ็ด